สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูน นี่เลย ด้านหน้าซ้ายมือ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมสกายวอล์คเปิดใหม่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของจังหวัดลำพูน นี่เลี้ยวซ้าย เพิ่งเปิดให้เข้าเลย วันที่ สิบ สิงหา ใครผ่านมานะคะ ติดถนนเลย วัดดอยติ จอดรถตรงลานด้านหน้า หรือว่าจะขับขึ้นไปข้างในก็ได้นะคะ หรือจะจอดข้างทาง ใกล้ๆถนนก็ได้ นี่เลย ติดถนนสี่เลน ก่อนเข้าเมืองเชียงใหม่ เรามาถึงที่นี่ประมาณหกโมงครึ่ง ใกล้ๆหนึ่งทุ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมแสงสียามค่ำคืนบนสกายวอล์คกัน ทางเข้าก็จะมีของขาย มีลอตเตอรี่ขายด้านในเยอะมากเลยนะคะ หลายร้านเลย วันนี้เราจะเดินขึ้น ที่นี่มีบริการ ให้มีบริการพาขึ้นไปด้านบนนะคะ แต่ไปคิดค่าโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบ บาท แต่วันนี้เราจะเดินขึ้นไปเนาะ เหลือหนึ่งตัว <coughs> ลูกพญาเสือโคร่ง นี่ทางเข้าด้านหน้าจะเป็น จะมีรูปเหมือนของครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่ทางด้านหน้า เราจะขึ้นบันไดไปเนาะ อันนี้คือรูปเหมือน ของครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่เราจะมีลาน นี่ทางรถขึ้นนะคะ รถขึ้นมาได้ แต่เราไม่ได้เอาขึ้นมา เขาคิดค่าบริการอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะคะ จะมีรถนำขึ้นมา อันนี้มีจุดชมวิว นี่ เป็นชั้นๆเลย ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามแล้ว สามารถมองเห็นถนนด้านล่างได้สบายๆ กลางวันแดดน่าจะร้อนน่าดูนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆเนาะ ครูบาศรีวิชัย ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ มีเสือเต็มไปหมดเลย อ้าว ขึ้นทางนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นทางหน้าก็ได้ ขึ้นได้หลายด้านมาก ไปกันต่อ ไปกันต่อ สกายวอล์คจะปิดประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เมื่อก่อนเคยปิดสองทุ่มเนาะ พนักงานเขาบอกว่าเขาเก็บทำความสะอาดไม่ทัน เพราะฉะนั้นใครจะมาให้รีบมาแต่วันเลยนะคะ ฮึบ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  ค่อนข้างจะชันและค่อนข้างจะไกลนิดนึง เราก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ เพราะเขาก็เพิ่งเปิดเหมือนกัน นี่ถึงแล้ว ด้านโน้นก็จะมีที่ทำบุญ แต่วันนี้เราตั้งใจมาสกายวอล์กอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมาเที่ยวสกายวอล์กกันก่อน อันนี้จะมีดอกไม้ธูปเทียน บูชาด้านนี้นะคะ ด้านบนก็มีอาหารจำหน่ายนะคะ จะเป็นพวกเครื่องดื่ม อ่า วันนี้มีพระมาด้วย จะมีเครื่องดื่ม มีชากาแฟ มีนมขนมก๊อบแก๊บนะคะ ด้านบนก็มีนะคะ
จำหน่ายตั๋ว
ค่าเข้าชมสกายวอล์คหนึ่งท่านคือ ห้าสิบ บาท พระภิกษุสามเณร คนพิการ คนชราเข้าฟรีนะคะ นี่ เฮ้หลวงพี่แอบเที่ยวกลางคืนได้อย่างไร อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เฟื่องฟ้าหรือเปล่า เขาจะมีริบบิ้นให้เราผูกนะคะ ริบบิ้นราคา สามสิบ บาท นี่ทางเข้า เปิด แปดโมง ปิด ห้าโมง แต่จริงๆแล้วทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้โบ สามสิบ บาท เพื่อที่จะไปผูกบนต้นไม้ที่อยู่บนสกายวอล์กเนาะ อันนี้ทางเข้า ทุกคนต้องสวมถุงเท้านะคะ เพื่อกันกระจกเป็นรอยเนาะ นี่ กรุณาสวมถุงเท้าก่อนเข้าสกายวอล์ก เลือกให้ดีมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ไปกันเลย นี่ก่อนเข้าก็จะมีพนักงานคอยฉีกตั๋วนะคะ คอยเก็บตั๋วเราอยู่ด้านบน ถึงแล้ว โอ้โห วันนี้คนเยอะเลย หนึ่งทุ่ม ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆ บริเวณสกายวอล์คดอยติลำพูน เป็นยังไง กลางวันน่าจะร้อนมากเนาะ ถ้ามากลางคืนเราก็ได้ feel กลางคืนสวยๆแบบนี้เลย เป็นยังไง เป็นไง เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย ตรงนู้นนะคะก็จะมีต้นไม้สีแดงเอาไว้ให้เราผูกริบบิ้น นี่ ทางเดินค่อนข้างจะยาวเลย เพื่อที่เราจะได้เข้ากันทั่วถึงเนาะ จะได้ไม่เบียดกัน นี่นะคะ ความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย เมตรได้ อันนี้ซ้ายมือของสกายวอล์คนะคะ นี่กลางคืนเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นความน่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ากลางวันเราอาจจะดูหวาดเสียวมาก นี่ เด็กน้อยยังขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้อีกหนึ่งต้น ไว้ให้เราผูกริบบิ้นที่เราซื้อมาจากด้านล่างนะคะ
ไปเถอะรอบเดียวพอ
พื้นเป็นกระจกด้านข้างก็เป็นกระจก นี่ สามารถมองเมืองลำพูนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย อันนี้วิวกลางคืน ด้านซ้ายมือของสกายวอล์คตรงทางขึ้นนะคะ ก็จะมีพ่อปู่ฤาษีอยู่ด้านข้างนะคะ นี่มีต้นไม้สองต้น แดดร่มลมตกไม่รู้จะไปที่ไหน หรือว่าใครที่กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ ก่อนเข้าเชียงใหม่ แวะ ไหว้ ครูบาศรีวิชัยสักนิดนึงนะคะ แล้วก็แวะมาชม สกายวอล์คกัน ช่วงนี้กำลังเปิดใหม่เนาะ คนกำลังเยอะเลย กำลังคึกคักเลย อะไรๆก็ยังดูใหม่ ดูสดใสอยู่นะคะ กระจกนี่ใสปิ๊ง เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นจุดชมวิวของคนที่เดินทางสัญจรไปมา แล้วก็ของคนเมืองลำพูนเองนะคะ โน่นทางไปเชียงใหม่ อ้าว คุณพี่ไหว้ครูบาอยู่ด้านหน้าแล้วอย่าลืมมาไหว้หลวงพี่ข้างด้านหลังด้วยนะคะ เป็นยังไงเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศากันเลย ดูมั่นคงแข็งแรงนะคะ นี่เด็กน้อย ผู้หลักผู้ใหญ่พาครอบครัวมาเที่ยวกันนี่สบายเลยนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย นี่มีกล้องดูดาวด้วย
ว้าวอะไรเนี่ยอ๋อต้องหยอดตังค์ด้วยเหรอ
ใช่หรือเปล่า หยอดตัง อันนี้ล่ะ อ้าว มีสองอันเหรอ นี่ ยาวมาก สวยมาก อ่า เดินเสร็จ อย่าลืมถอดถุงเท้าคืนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพ่อปู่ฤาษีกันต่อ อยู่ข้างๆนี่เอง อ่า ข้างล่างก็มีต้นไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ ใครไม่อยากขึ้นสกายวอล์กก็ผูกตรงนี้ได้นะคะ ริบบิ้น ข้างนอกก็จะเป็นที่ทำบุญถวายสังฆทาน ห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ นี่มาถึงถ้ำพ่อปู่กันแล้ว สวยงามมาก มีระฆังอันใหญ่โต อันนี้ก็จะมีที่ให้ผูก อะไรเนาะ ปอง นู่นสกายวอล์คที่เราลงมาเมื่อกี้ ได้ทั้งสกายวอล์คได้ทั้งเที่ยวถ้ำ ได้ทั้งไหว้ครูบาศรีวิชัย แล้วก็ยังได้ไหว้พ่อปู่ฤาษีอีกนะคะ นี่องค์ใหญ่ เห็นด้านขวา ด้านซ้ายมือขององค์ปู่ฤาษี แล้วก็จะมีองค์ปู่ฤาษีเล็กอยู่ด้านหน้านะคะ มีดอกไม้ธูปเทียน มีผ้าป่าให้เสียบ อันนี้ด้านข้าง สวยนะคะ มาที่เดียวได้ทั้งทำบุญได้ทั้งมาเที่ยวด้วย สกายวอล์คเปิดใหม่วัดดอยติจังหวัดลำพูน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ